สวัสดีครับน้องครับ มาเข้าออเดอร์กันสัก2ออเดอร์นะครับ เปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ 99% เลยทีเดียวนะครับ
พี่ก้องเขาบอกว่าสวยนะ
กราฟเซตตัวเป็นเทรนขาลงมา ช่วงหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้
นั่งตรงตู้เย็น
มาชุลมุนอยู่ตรงแนวรับตรงนี้นะครับ แนวรับตรงนี้ไม่สามารถที่จะข้ามได้นะฮะ มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะกลับตัวเหมือนกันนะครับแต่ถ้าทะลุแนวรับกลับลงมาได้ก็น่าจะวิ่งต่อตามเทรนหลักนะครับ เราจะรอดูตรงนี้เลยก็แล้วกันนะ จะเข้า2ออเดอร์ครับน้องๆครับ
กินหนูกินอาหาร
แนวรับตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ
โอ้โหเปียกหมดเลยลูกเปียกอะไร เปียกอะไรหนูไม่มี พี่ก้อง
เราจะรอดูนะครับว่าจะทะลุได้หรือเปล่านะฮะ
ทำความสะอาดน้องดีกว่า
อ้าวทะลุแล้วนะครับ ทะลุแล้ว ถ้าแท่งต่อไปขึ้นไป reject ที่แนว เดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์ sell ตามเทรนนะครับ ดูนะฮะ เก็บไส้ได้หมดด้วยนะครับ โอ้โห ลงไปแข็งแรงเลยทีเดียว อ่ะ รอนะครับ รอ แหม เปิดแล้วลงเลย ไม่กล้ากดนะครับ ทรงนี้ปล่อยก่อนนะฮะ กลัวมันจะ reject กลับขึ้นไปนะครับ ไม่เอานะฮะ ค่อยๆปล่อย โอเค ยังไม่เข้านะครับ ถ้าทรงนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเสียงจะชัดไหมนะ เพราะว่า ไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ อันนี้เป็น อะไรล่ะ ไมโครโฟนจากเครื่องอะเนาะ รอก่อนนะครับน้องๆครับ มันทะลุแล้วนะครับ ทะลุแล้ว แต่ว่า มันไม่ขึ้นไป reject เปิดแล้วลงเลย ก็เลยพี่อัยเลยไม่ได้เข้าออเดอร์นะ ออเดอร์นี้ เป้าหมายคือแนวด้านล่างนะครับ แต่ทีนี้ว่าด้วยความที่ว่า เราควรจะรอการพักตัวก่อน เพราะมันทะลุแนวมาแล้วนะครับ มันอยู่ในช่วงของการเดินทาง ควรจะรอการพักตัวแล้วค่อยเข้าออเดอร์นะฮะ รอก่อนครับ รอก่อน ดูว่าแท่งนี้จะพักตัวไหมนะครับ แท่งนี้จะพักตัวไหม ถ้าเราได้จุดเข้าใกล้ๆเส้น SMA นู่น แล้วก็มันเป็นเทรนขาลง เราก็สามารถที่จะตัดสินใจเข้าออเดอร์ได้นะครับน้องๆ คือมันได้จุดเข้าที่ดีแล้วนะครับ ในกรณีที่มันเป็น เทรนขาขึ้นหรือขาลงก็แล้วแต่ ถ้าเรามั่นใจนะครับ ในเทรนได้จุดเข้าใกล้เส้น Sma5 มันก็ตัดสินใจเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ แท่งนี้เป็นยังไง มีแรงซื้อนะครับ เข้าที่ปลายไส้2แท่ง กันแล้วนะครับเนี่ย แท่งก่อนหน้าก็มีแรงซื้อเข้านะครับ แท่งนี้ก็มีแรงซื้อเข้า เราจะรอให้จบแท่งนี้นะว่ามันจะปิดแบบไหนนะฮะ
ไม่ให้เก็บเมาส์เลย
มันเป็นลักษณะของการพักตัวนั่นแหละนะครับน้องๆถ้าได้จุดเข้าที่ดีมีพื้นที่วิ่งนะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ sell ได้ครับ
นี่เอานี่
เฮ้ยโทรศัพท์เฮ้ย มึงไม่มีนี่มึงไม่เอาโทรศัพท์ด้วย
นะก็กูไม่มีไง
มัน reject แล้วแต่พี่อัยไม่กล้ากดอ่ะมา มัน reject แล้วนะครับ แล้วก็ดูอยากจะได้จุดเข้าที่ใกล้เส้น Sma5 นะครับ แต่ว่ามันเปิดแล้วลงเลยก็น่าจะไปต่อตามเทรนแท่งก่อนหน้ามันพักตัวก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรนะครับ ก็เลยตัดสินใจกดเข้าออเดอร์ไปนะฮะ ก็ น่าจะตัดสินใจถูกเนาะขาดเลยทีเดียวนะครับ แท่งก่อนหน้ามันพักตัวอ่อนแรงครับน้องๆครับ ทิ้งไส้ก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่า
ไม่ว่าดีครับ
ด้วยความที่เส้น Sma5 นะครับ ก็ วิ่งเข้าหาแท่งเทียนนะครับ แล้วก็เทรนมันค่อนข้างชัดนะครับ ก็ ตัดสินใจกดเข้าออเดอร์ไปก็ win นะครับ win ขาดไป
โอ้ตายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะฮะ เดี๋ยวเข้าอีกหนึ่งออเดอร์
เหรอลูก
ใกล้แนวเต็มที่นะครับ ไม่เอานะครับ แท่งนี้อย่าเข้านะครับ รอก่อนนะครับ รอก่อน ใกล้แนวเต็มทีนะครับ เกิด gap ด้วยนะครับ จนจังหวะเปิดนะฮะ gap ลงมาแล้วก็ตอนนี้แรงซื้อนะครับ สวนกลับขึ้นไป
โอ้
เราจะรอดูก่อนนะครับ ดูว่าแท่งนี้จะแข็งแรงไหม ถ้าแท่งนี้แข็งแรงนี่มีแนวโน้มที่จะเกิดการกลับตัว
ไม่ได้ทำอะไร
อยู่เหมือนกันนะครับ ต้องดูนะฮะ
มีขนาดนั้นก็บอกว่าลมใช่ไหมช่วงนี้ จาก
ดูนะครับ เป้าหมายมันคือแนวรับข้างล่างนี้แหละนะฮะ แนวรับข้างล่างนี้แหละ ใช้งานยากอะใช้ไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับเนี่ย เส้นจะกดเส้นแนวนอนเอยอะไรเอยเนี่ยมันค่อนข้างลำบากเลยทีเดียว
นี่เลย
อ่ะ
จับเชือก
ถ้า reject กดเข้านะครับมา แท่งก่อนหน้าลงมาทดสอบนะครับ แล้วไม่สามารถทะลุแนวรับตรงนี้ไปได้นะครับ แสดงถึง บ่งบอกถึงแรงซื้อนะครับ ที่รออยู่ที่แนวนี้ครับน้องๆครับ แนวรับตรงนี้นะฮะ
ชอบเล็บ
แท่งนี้ลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งเกิด rejection ก็เลยกดเข้าออเดอร์ไปนะ มาดูกันนะเทรนขาลงนะครับ แต่ว่าแท่งก่อนหน้านะครับ มันยืนยันนะครับ ว่ามีแรงซื้อรออยู่ที่แนวนี้จริงนะครับ ก็ กดสวนที่แนวนี้นะฮะ
เจ็บคอ
ไม่ได้จุดเข้าที่แนวนะครับ ห่างไปนิดนึงนะครับ ก็
เจ็บคอ
ไม่เป็นไรเนาะ
เจอ
ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะอันนี้ไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คอ
โอเค win ไป2ออเดอร์นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเข้าทั้งตามเทรนทั้งสวนเทรนใน
อืมแม่เต้นแรงนะเอง
อันเดียวกันเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับน้องๆครับวันนี้ นะลากันแค่นี้แล้วก็กันนะครับ2ออเดอร์รวดนะครับ ตามเทรน1สวนเทรน1นะครับ ชนะ ขาดทั้ง2ออเดอร์นะครับ ลากันแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม